สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเกม Scrap Mechanic Survival ไม่ได้เล่นนานละ หลาย EP ละ <laughs> โอเค นี่ผม นำเสนอ ลิฟต์ใหม่ ไปสร้างเสร็จโคตรนาน แล้วแหลกด้วย ไม่ใช่อะไร งงมาก แหลกอะไรก็บอวู เนี่ย ความแหลก เดี๋ยวไป เอากดแล้วว่ากด X ลืม กด C เพิ่มไปหน่อย นี่ เอาไป2อัน ไอ้นู้น เอามายิงเรียบร้อย รถมารถกลับ โอเค ไป ไป <laughs> ปกติเอาไปประมาณ4กับ5อันไง ไม่เคยเอามา2โอ้โห เอามา2นี่คือเบาวิวเลย เฮ้ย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  โอ้โห กว่าจะหาทางลงได้ไป ดูความแหลก เล็บสดๆแล้ว ผมใช้นี่ พิสตันในการขึ้นนะลิฟต์อะ ตอนแรกจะทำตัวหมุนด้วย ไม่ใช่ตอนแรกอะทำแล้วแหละ ตัวหมุนเวลาขึ้นไปสุดแล้วมันจะหมุนฟู๊บไปทางนี้ จากตรงนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย อย่างนี้ แต่ แม่งแหลก ก็เลยต้องเอาออก แหลกมากจริงๆ แหลกจัดๆเลย เนี่ยทำตัวแล้วแหละ เนี่ยทำเรียบร้อยแล้วแหละ เนี่ย ทำหมุนเรียบร้อย แต่แม่งแหลก แค่นั้นแหละ ถ้าคนธรรมดา เหมือนว่าถ้าแบบว่าใช้คน เดินไปเดินมาไม่แหลก แต่เวลาเอาของหนักทับแหลกแหลก ของหนักแล้วพวกรถอะไรเงี้ย แม่งแหลกจัดเลย เนี่ยขนาดเนี้ยยังแหลกเลย ไว้คันจมูก ต้องคิดใหม่ว่าเอ้ยต้องเอาให้มัน ต้องเอาเขาเรียกอะไรนะต้องทำลิฟต์แบบใหม่ ช้าๆก่อนช้าๆก่อนไปสกุยสกุย ทางตรงไม่น่ามีอะไรมั้ง ก็แค่ขับทำปกติ ไม่ใช่อะไรมาเล่น กลับมาเล่นก่อนที่มันจะมีอัปเดตใหญ่เข้ามานะ มาเล่นก่อน เล่นสัก EP แล้วค่อยกลับไป เอ้ยไม่ใช่เหมือนว่าถ้าอัปเดตมาใหม่เอ้ยถ้าอัปเดตมาจะได้เล่นไง ฟื้นความจำ <laughs> มาฟื้นความจำเฉยๆบึ้ม ตุ้ม ตุ้ม ร้านลุงเขามีอะไรอัปเดตไหม มีอยู่ว้าวว้าวเหมือนเดิมเป๊ะเลย ไปกลับบ้าน กลับบ้านเราไปดู บ้าน ว่าอัปเกรดไปถึงไหนแล้วโอ้โห ไม่ได้อัดคลิปไง อัปเกรดไปเยอะมาก <laughs> เป็นระบบที่ต้อง auto มือ auto มือ auto มือ โอ้โหดูการเลี้ยวแล้วแหลกขนาดเนี้ย เฮ้ย โอ้ยโน ไป ไป ลงไปข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูมันแหลกขนาด เป็นไงที่คลิก ที่พลิกแบบออโต้ ลงมาเฉยชม ถ้ามันปรับ Optimize ดีมันจะดีมากเลยนะเกมนี้ เกมเป็นเกมที่สนุกเลย ในการสร้าง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไปกลับไปขึ้นยานเรา วิ่งไปวิ่งจามอ้าวไป โอ้เวลาวิ่งแหลกโอ้โห มันแหลกพอรถปะวะ เฮ้ยเอานั่นกลับบ้านด้วย ว้าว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 กลับบ้านมาทีไรแม่งแหลกทุกทีเลย โอ้ยไปทางไหนมันก็แหลก โอเคปล่อยไว้ก่อน monster บุกแน่เลยวะ ใช่ไหม โอ้โห ชัดเลยแป๊บไม่ได้อยู่บ้านแป๊บเดียวเอง monster บุกฟาร์ม โอ้โหโอ้ อะไรยิงมันยิงอะไรอยู่ อ๋อ นี่ เฮ้ย มาไงวะน่ะ นี่ฝ่า เป็นไงป้อมปืน auto กึ่ง auto นะ เปลืองกระสุนมากบอกเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมไม่ยิงวะกระสุนหมดอ่ะ โอเค อันนี้ผมก็เปลี่ยนฟาร์มใหม่นะ นี่ ปึ๊บ ขอซูมก่อนซูมไงวะ กด X ลืมตลอดเลย ผมเปลี่ยนตรงเนี้ย ให้มันดูดเฉพาะ อัมโมพวกหัวมันอย่างเดียว เราไม่เอาเมล็ดเอาจากไอ้นี้ ไอ้เครื่องนี้ เครื่องนี้จะปลูกทั้งเมล็ดทั้งนั่น ทั้งหัวมัน แปงอ่ะแปงอ่ะ เจาะเลย ไอ้ข้างบนนี่ตอนแรกจะทำเป็นแบบ เนี่ย <laughs> หยิบมาจะได้เอาเข้าไปเลย เฮ้ย เอา โอ้ยโอ้ยติดอะไรวะ กดยัดเลยก็ได้จริงๆอะ แต่ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า เข้าไปยังวะ เอ้ยทำจริงก็ได้นี่หว่า เนี่ย แป๊บนึง มันต้องขึ้นไปข้างบนอะแป๊บนึง ไปข้างบนนี้ก็ได้นะทำจริงอะ วางไว้ก่อน เกิน มาซ่อมแซมปะฟาร์มเฉย เพราะมันไม่น่าจะโดนอะไรนะ ได้อยู่ได้อยู่เงี้ย ไอ้นะ แล้วก็อีกอันอยู่ไหนวะ เราไปไว้ไหนวะ เพราะมีสองอันอะเพราะตอนนั้นWhat อย่าบอกนะโดนตีแตกไปแล้ว น่าจะใช่ ว้าว แก้ไขฟาร์มก่อน ไม่ใช่ นี่ โอเค อ่ะ งั้นลองเอานี้ขึ้น โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ อ่ะมันเข้ากล่องไหม โอเคเข้า อุ้ยคัน แป๊บหนึ่งต้องทำตัวไว้ล็อก อ่ะอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านี่ ยกมาทั้งอันทั้งด้วน แล้วก็วางเก็บ ต้องกดคลิกที่พื้นนะอย่ากดคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาวะ คลิกที่โอ เค ลองดูดิว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคครบเรียบร้อย ลองดูดิมันจะวางได้ไหม ได้ อ่ะดูเหมือนกัน โอเคได้ แป๊บนึงหิว หิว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 ส้ม มา ระบบ อันนี้ อะไรนะก็เลยฮะ <laughs> เก็บ อัตโนมัติอะไรพวกอะไรนะ อะไร เนี่ยถ้าไหนมันเต็มอ่ะมันจะไม่ดูดเว้ย เนี่ยมันจะไม่ดูด เพราะฝั่งนี้มันน่าจะเต็มนะ ครับ ครับแหลก monster บุกอะ เนี่ยเต็มมันจะไม่ดูด เอาอันนี้ แป๊บหนึ่งป้อมปืนก่อน เฮ้ยมีนั่นน่ะเอ้ยจะใช้ทำไมตรงนู้น เอาเข้าช่องแรกเลย ใช่ป่าวะ ใช่ดิอันนี้ช่อง 2ทุกช่องอ่ะ มีกัน4อันเองเหรอ โอเคจะได้ไม่เปลืองมันนี้ก็การประหยัด อันนี้แบบประตูแบบ auto แบบ manual auto มือ เวว เววเววเวว เวลายิงต้องกด แต่ถ้ากดตุบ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 บูม ประมาณไหนวะ เดี๋ยวเนี่ยต้องทำทุกมุมอ่ะไอแบบนั้นอ่ะ4มุมอ่ะ ดีปะ4มุม ก็โออยู่นะ ปิดก่อน โอเคครับ มาดู ฟาร์ม นิดๆหน่อยๆ ก่อนที่มันจะอัปเดต ก่อนที่จะไปเล่นของอัปเดต ยังเหมือนเดิมเลยบ้านตรงนี้ <laughs> มีแต่พื้นยังไม่ได้สร้างอะไรเลย โอเคขับเรือเล่น เวม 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 จบคลิปทุกที ต้องมาขับเรือให้ตายเถอะขับห่างๆหน่อย โอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าไปละ bye bye สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับผม ฟิว สุดยอด เนี่ยสี่